ยี่ห้อนี้ตรานี้ทุกคนคุ้นเคยครับวันนี้จะพูดถึงหนังเรื่องตะวันเพลิงที่ทั้งเรื่อง ยกกองไปถ่ายทำที่จังหวัดระนองแต่ว่าจะต้องคัดให้ดูนะครับเพราะว่าอยากให้เห็นโลเคชั่นที่ ทุกคนมองออกว่าเป็นที่ระนองหรือว่าที่ นี่แหละครับป้ายบอกไปสถานีตำรวจที่ขึ้นอยู่กับ ตำบลหงาว ฉากนี้จะเป็นฉากที่คุณพิมพ์ วัฒนพานิชนะครับในเรื่องเขากำหนดให้เป็น คู่รักกับคุณแซมยุรนันท์นะครับแต่ว่าคุณแซมนั้นดื่มเหล้า ไม่ค่อยสนใจเรื่องงานไร่นะครับก็เลยทำให้คุณพิมพ์นี่เบื่อเบื่อ เพราะว่าตัวเองต้องดูไร่คนเดียวเรื่องก็เกิดจากกลุ่มนี้แหละครับกลุ่มของคุณฉัตรชัย เปล่งพานิชนะครับ เข้ามา ล่าสัตว์แล้วก็ เผอิญเข้าไปล่าในเขตที่เป็น สัตว์เลี้ยงก็คือวัวของคุณ พิมพ์หรือว่า หมาชา คุณหมาชานั้น เครียดอยู่แล้วนะครับ กำลังหาตัวคนที่ล่า เผอิญมาเจอกลุ่มนี้แหละครับ เข้ามาในเมือง แล้วก็ แรกๆก็ถูกรวนก่อนนะครับ นี่ครับปุยฝ้าย เดินตามหลังนั้นใช่คุณทองก้อนศรีทับทิมไหมครับใครที่ จำหน้าคุณทองก้อนสมัยหนุ่มๆได้บอกหน่อยนะครับ นี่ครับถูกรวน หนังเขาถ่ายทำในพื้นที่จังหวัดระนองทั้งเรื่องนะครับแต่ว่าจะอยู่ในป่า จะอยู่ใน โรงงาน จะอยู่ในวนอุทยานจะอยู่ในน้ำตกนะครับซึ่ง บางทีคนที่อื่นดูแล้วก็ดูไม่ออกนะครับว่าจะใช่ระนองหรือเปล่านะครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็เลยเลือกเอาตัดเฉพาะที่อยู่ในชุมชนเมืองซึ่ง มีผู้คนเยอะแยะนะครับ คิดว่าที่ ตำบลแห่งนี้ที่ ระนองนี่ <laughs> ไม่ใช่ระยองนะครับระนองนะครับภาคใต้นะครับ อาจจะมีโอกาสไปเห็นเขาถ่ายทำหนังเรื่องนี้เมื่อ38 ปีที่แล้วนะครับ นี่แหละครับ เบียร์แล้วก็บุหรี่ นี่เห็นไหมครับนางเอกนึกได้ ว่าเก็บกระป๋องเบียร์ในไร่ตัวเองเพราะว่าปกติไม่มีใครมาทิ้งอย่างนี้ ก็เลย ไปถามดูนะครับแต่ถามแบบกวนๆหน่อยก็เลยได้เรื่องครับ นี่ครับ คุณฉัตรชัย สมัยนั้นโด่งดังกับบทบาทที่ต้องใส่แว่นสีดำอย่างนี้แหละครับ เลแบนเท่นะครับ หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม ปี 2530 ที่โรงหนังเพชรรามา 2530 นี่ยังเป็นคุณคมอัคเดชเป็นผู้กำกับการแสดงอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องนี้ใช้3พระเอกครับคุณบินบรรลือฤทธิ์ ชัดชัยเปล่งพานิชแล้วก็คุณ ยุรนันท์พมรบุญตรี เรื่องนี้คุณยุรนันท์นี่มาเล่นหนังให้กับคุณคมอัคเดชนี่ต้องเปลี่ยนสไตล์เลยนะครับออกแนวบู๊ๆหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่คุณโดมสิงห์โมลีนะครับอยู่ในร้าน ร้านนี้ยังอยู่หรือเปล่านะครับ คนที่ตำบลนี้บอกหน่อยนะครับ นี่ครับศูนย์เด็กเล่นนะครับวิธีการถ่ายทำหนัง แรกๆนี่ที่ผมเห็น location อย่างนี้ผมนึกว่าจะอยู่แถวแถว นครนายก หรือว่าแถวสระบุรีนะครับ แต่เผอิญโชคดีนะครับพอได้ฟิล์มเรื่องนี้มา ก็เลยมีโอกาสได้อ่านตัวหนังสือที่อยู่ในภาพให้ชัดขึ้นนะครับก็อ่านชัดขึ้นนะครับ ที่สถานที่แห่งนี้ ก็เป็นที่ระนอง แล้วอีกแห่งหนึ่งนะครับที่อ่านชัดก็คือ หนังเรื่องนี้เขาขอความร่วมมือไปกับ ตำรวจ ภูธรจังหวัดระนอง ก็ได้รถตำรวจนะครับมาร่วมในฉากด้วย ป้าย ที่ติดรถตำรวจก็ติดชัดนะครับว่าเป็น กองกำกับการตำรวจ ภูธรจังหวัดระนองนะครับก็เลยคลายข้อสงสัยได้ และเมื่อไปดูกับม้วนวิดีโอนะครับพอขึ้น หนังเรื่องนี้มา พ้นตราโคลิเซียมฟิล์ม ก็จะเป็นการขอบคุณนะครับซึ่ง ตัวหนังสือที่เขียนขอบคุณทั้งหมดนั้นก็จะระบุนะครับว่าอยู่ที่จังหวัดระนองทั้งหมดเลยนะครับก็เลยเป็นอันสิ้นข้อสงสัยนะครับว่า หนังเรื่องนี้นั้นถ่ายทำที่จังหวัดระนอง เรียกว่าทั้งเรื่องนะครับ จะมีอยู่ไม่กี่ฉากนะครับที่เข้ามาถ่ายในเมืองหลวงนะครับ ก็จะต่างกับหนังเรื่องอื่นนะครับที่ใช้ location อยู่ที่สระบุรีนครนายกนะครับซึ่ง บางทีเป็นหนังใน พื้นหนังนั้นบอกว่าเป็นจังหวัดทางภาคอีสานแต่ว่าหนังก็ไปถ่ายทำไม่ถึงนะครับก็จะถ่ายอยู่แถวแถวสระบุรีเพื่อความสะดวกนะครับ เห็นฉากแบบนี้ชอบนะครับถ่ายในตัวเมืองตัวตำบลตัวตลาดแบบนี้แล้วก็มีไทยมุงมามุง เป็นไทยมุงที่มุง จริงๆมุงดูการถ่ายหนังนะครับแต่ว่าเข้าไปผสมกับบทภาพยนตร์ที่วางไว้พอดีนะครับว่ามีการจะจับกุมแล้วก็ คนมุงก็ต้องมามุงดูถือว่าเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับของ คนที่ชอบดูเหตุการณ์นะครับ และนี่ก็คือป้ายของวนอุทยานนะครับที่เข้าไปถ่ายทำ วนอุทยานน้ำตกหงาวนะครับที่ระนอง ก็จะมีป้ายชัดๆลักษณะนี้แหละครับอยู่2จุดนอกนั้นก็จะเป็น location อย่างที่ผมบอก ส่วนฉากนี้นะครับถ้าไม่ได้เป็นเนื้อฟิล์ม แบบนี้มาฉายดูนะครับ ก็จะอ่านตัวหนังสือที่ ติดไว้ที่เขียนไว้ที่รถของตำรวจไม่ได้นะครับ แต่ว่าที่ไตเติ้ลเขาเขียนแล้วนะครับว่าเป็นระนองทีนี้อยากจะให้ท่านดูที่นี่แหละครับชัดๆเห็นไหมครับรถตำรวจ จากจังหวัดระนองนะครับที่เข้ามาร่วมมือในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ ดูหนังมาตั้งหลายเรื่องนะครับ ผมว่าผมเพิ่งเห็นเรื่องนี้แหละครับที่มองชัดๆว่าได้ยกกองไปถ่ายทำที่จังหวัดระนองนะครับจริงๆยังมีอีกหลายจังหวัดนะครับเพียงแต่ว่าบางที การถ่ายทำหนังนั้นเขาปกปิด location นะครับเพื่อไม่ให้ไปขัดแย้งกับบทภาพยนตร์ก็เลยทำให้เราไม่ทราบนะครับ เรื่องนี้ต้องอาศัยคนที่อยู่ในพื้นที่นะครับที่เคยเห็นหนังเรื่องไหน ไปถ่ายทำในพื้นที่ของตัวเองนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกล่าวมาได้นะครับผมจะได้นำภาพเหล่านั้นเอามาให้ดูนะครับเพราะว่า ทั้งหมดเหล่านี้มันคือประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้โดยฟิล์มภาพยนตร์นะครับอย่างภาพนี้ก็คือ ระนองเมื่อ38 ปีที่แล้วนะครับจากหนังของคุณคมอัคเดชที่สร้างเอาไว้แล้วก็กำกับเอาไว้